มาครับมาดูกันต่อวอรอบชิงนะครับระหว่าง My Dream กับ Awakening นะครับ วอธรรมดาวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ มาดูกันว่าวันนี้ใครจะเป็นแชมป์ My Dream จะล้ม Awakening ได้หรือเปล่านะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับทุกคนไม่ใช่วอทัวร์แล้ว วอทัวร์ได้จบลงไปแล้ว เดี๋ยวอีกประมาณเดือนหนึ่งซีซั่น3ก็จะมา ช่วงนี้ก็เป็นการสมัครเปิดรับสมัครแข่งขัน PVP 44 Tower อยู่ สำหรับใครอยากลงสมัครก็ไปดูรายละเอียดได้ที่ เว็บของ Zone4 นะครับที่ หน้าเว็บเพจ และ Fanpage Zone4 Extreme มาครับมาเริ่มกันเลย พูดผิดพลาดประการไหนอ่านชื่อใครผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ อุ้ยแล้วเรียงหน้ากระดานกันมาดีจัด อุ้ย แล้ว อุ้ยราชาโจรสลัดโดนไปยูโถมตาย แล้วอีสวยครับ ใครเนี่ย ขิงเหรอน้ำผึ้ง อีทีหนึ่งแล้วคิวเรื่อยๆแล้วเหลาต่อเหลาต่อ ได้ไปครึ่งแก้วครับน้ำผึ้งทำได้ดีครับข้างบน Universal ไม่มี ไอ้นั่น ไม่มีที่ตีเสาเหงาอยู่เหมือนกัน กำลังพยายาม W W W เป็น skill ก็ไม่รู้ แล้ว2D เข้ามา E ทีหนึ่งแต่โดนยกไปก่อน เปิดได้สวยครับ My Dream ตอนนี้อยู่ที่ว่าจะประคองเกมได้เรื่อยๆหรือเปล่าเนี่ยโดน AW โถมหรือเปล่า แล้วน้ำผึ้งเดินเนียนๆชิดๆ แล้ว E คนไปเลยครับสวยๆครับ2คน แล้วเก็บ อะไรเอ่ย แล้วน้ำผึ้งเก็บโลกกัน E หาบั๊กหรือเปล่า ดูตรงกลางบ้าง AW ก็ไปออกันอยู่ข้างบนครับไม่รู้ว่าออกันทำไม มาเฟลกับลากหัวคมๆโดนดาบยกอีไปนะครับน่าเสียดายอยู่ใจยมทูตแล้วนาเดียเข้ามาอีตัดไปทีหนึ่ง องชายยมทูตยืนคุมกลางสะพานเลยครับตอนนี้ ไอดีมจะข้ามยังไงแล้วคิวนายเข้ามาอีโดนกะลาแล้วเก็บ กันทุบ แล้วใครเนี่ย หำโทซ่าเหรอแฮมโทจาอะไรสักอย่าง <laughs> อ่านไม่ถูก แฮมโทจาเหรอ ลาเฟลอีมาตรงนี้ไม่โดนใครโดนนาเดียครับดูดตก แล้วโดนยกทิ้งไปก่อนครับไม่ได้อีแก้ว ลักหน้าเหมือน AW ก็ไม่บุกนะเนี่ยเขาทำไมเขาไม่บุกวะงงวะแล้วมาแล้ว อุ้ยแล้วโดนสะเก็ดยูนิเวอร์เซลโอ้ยลากของคมอีสวย ลากของคมอีเปิดสวยครับ แล้ว AW โถมแล้วครับ ตรงกลางสะพานเยอะมากครับ AW ตอนนี้ราชาโจรสลัดวิ่งเข้ามาขึ้นข้างบนไปเลย แล้ววอลวิ6 E ไม่โดน แล้ว E ไปหนึ่งทีวอลวิ6ก็ E ไม่โดนอีก2ทีแล้วตรงกลางยาสุโกะเข้ามาพร้อมกับจันจิโอจิแล้วยาสุโกะตายไปแต่จันจิโอจิยังไม่ตายแล้วระเบิดไปแล้วครับโดยนาเดียแล้วข้างบนราชาโจรสลัดก็ E อยู่แล้วนาเดียเข้าไป E ช่วยไหมราชาโจรสลัดโดนตี SP เต็มเลย โอ้ย ผมได้น่ากลัวครับแล้วดิสทุยวิ่งเข้ามา E เปิดไปหนึ่งทีโดน ไฟแมน ไม่สนดิสทุย E เสาเรียบร้อยลูกแก้วแตก ข้างล่างอพอลโลก็ E ใส่ อพอลโลน่าจะตายนะครับแล้วดิสทุยโดนยกไปก่อนแล้วบอโซตาเลเข้ามาอีแก้วใหญ่เสาใหญ่ แล้วล็อกคนแล้วยาสุโกะเข้ามาอีเน้นๆอีกดอกหนึ่ง จะเป็นเกมไปในฝั่งราชาโจรสลัดโดนยกไป แล้วยกซ้ำเลยครับ จันจิงโอจิรอเพื่อนอยู่หรือเปล่าแล้วข้างล่างนาเดียไม่สนใจลูกแก้วครับวิ่งหาเสาใหญ่แล้วมุดเข้ามาจ่อๆแบบนี้ แล้วจันจิงโอจิโดนเคลียร์ไปก่อนครับน่าเสียดายแล้วนาเดียตายไปแล้วที่ทุยวิ่งเข้ามา อีไปหนึ่งทีไม่ยังไม่ถึงนะครับแล้วอีจ่อๆไปหนึ่งที แล้วโดนยกทิ้งไปแล้วก็เข้ามาอีจ่อๆอีกหนึ่งที ดูความแตกต่างของไซเบอร์โคมกับไอ้วอลวิหกนี่มันต่างกันมากนะ ยาสุโกะโดนเคลียร์ไปตรงกลางตรงนี้ แล้วราชาโจรสลัด SP อย่างเยอะ แล้วเอาทุบมาเล่นเองแล้วหลบดาบยกไป2ตัวแบบนี้ ถึงเสาแน่นอนแล้ว E หนึ่งทีโคตรเบา <laughs> 2ที จะทุบเอง E เองชงเองเล่นเองครับตอนนี้ E 4ที5ที6ที แล้วทุบเองแล้วดิสทุยเข้ามายิงเหลาหรือเปล่ากดผิด แล้วดิสทุยได้ SP เต็มเลย แล้วอพอลโลโบโซตาเลแม็กซิมัมวิ่งขึ้นไปข้างบน แล้วโบโซตาเลอีเปิดไปก่อนหนึ่งทีเก็บที่เก็บดูดโอ้โหแต่โดนเกียร์ดูดไปได้แม็กซิมัมโดนอีดักแต่วิ่งหลบแล้วโดนอีจนได้ครับแล้วนาเดียเข้ามาใกล้ๆอีจอๆอีกหนึ่งทีแล้วเก็บ ยากลับบ้าน แล้วดิสทูเอสพีอย่างเยอะ วิ่งเข้ามานี้ยูนิเวอร์แซลพยายามจะวิ่งมาดัก แล้ววิ่งชนกันกับ LP SW SP เต็มครับดิสทุย แล้วอพอลโลวิ่งถือดูดจะออกได้หรือเปล่าโดนดาบยกไปก่อน ฝั่งไม้ดีมบุก AwakeNinG ไม่ได้แล้วครับตอนนี้โดนบุกฝ่ายเดียวแล้ว จริงโอจิอีเปิดมาตรงกลางมีดูดอยู่ตรงกลางตกนะเก็บไหมแล้วผัดแล้วอีพร้อมกันแล้วโหแล้วอีเคลียร์ไปสวยมากครับจินจังโอจิ เอาเก็บดูดหรือเปล่าแล้วเก็บดูดได้แล้วโดนดาบยกไปเลย แล้วดิสทุยมาแล้วครับ ดิสทุยอีคนแล้วเก็บดูด แล้วอีไปตรงกลางไม่โดนใคร แล้ววิ่งหลบแล้ว W ใส่ ลูกัสชูการลูนเหรอ อ่านชื่ออะไรก็ไม่รู้ ตัวที่ฝ่าย แล้วยังเพิ่มเลือดเรื่อยๆอยู่ครับแล้วแม็กซิมัมวิ่งเข้ามาไม่รู้ว่าเซตอะไรโดนอีไปแล้ว พยายามเพิ่มเลือดลูกแก้วอยู่เลือดเสาอยู่ครับตอนนี้ ฟอนโลมีตีเสาเหลาข้างล่าง แล้วก็วิ่งวนวิ่งกวน เดี๋ยวไม่สนแล้วทำอะไรให้ควรอยู่ แล้วยาชุโกะมาแล้วอีเคลียร์คนตรงกลางไป แล้วอีเคลียร์ไปอีกทีนึงแล้วข้างล่างกับพอลโล่เราแตกแล้วครับยาชุโกะโดนยกไปได้ แล้วราชาโจรสลัดกับดิฟทุย SP อย่างเยอะแบบนี้เสาระเบิดแน่นอนราชาโจรสลัดทุบเองเล่นเอง ทุบเองเล่นเองแล้วโหโดนดับโดนวอลวิ6อีจนได้ครับในจังหวะที่ทุบ แล้วนาเดียเข้ามาข้างบนโดนคุณสมมอยยก เพิ่มเลือดเสาขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้แต่เพิ่มพอเพียงพอหรือเปล่า อุ้ยแล้วน้ำผึ้ง SP เต็มเลย โบโซตาเลมาแล้วแม็กซิมัมก็มาแล้วตัวบุกมาหมดแล้วราชาโจรสลัด SP เต็ม แล้ว E เปิดไปพร้อมกันอย่างนี้น่าเสียดายจัดๆแล้วราชาโจรสลัดกระโดดเตะแต่ลาเฟลไม่โดนคิวตายเรียบร้อยแล้ววิ่งหลบขึ้นไปข้างบนคุณสมมอยวิ่งไปดักพอดีดักได้สวยครับ ดิสซุยเข้ามาจะจอไปหนึ่งที ยังแข็งครับไมดีมแล้วป๊อป SP อย่างเยอะอีเปิดไปหนึ่งทีก่อนแล้วได้อีหนึ่งทีสองที แล้วโดนตีไปแล้วนาเดียเข้ามาปิดงานหรือเปล่า1,500,000 1,600,000ยังไม่ได้ครับได้700,000แล้วแชมป์ราชาโจรสลัดอีเกียเองนะครับตอนนี้ แล้วโดนดาบยกจนได้ครับราชาโจรสลัดเล่นยากนะครับแชมป์เนี่ย แล้วมีนาเดียเข้าไปเหลาเนียนๆแล้วก็โซตาเลยาสุโกะเดินมาเนียนๆแล้วอีไปหนึ่งที แล้วแชมป์เข้ามาถึงแล้วเหรอ เรียบร้อยอีอีกหนึ่งทีระเบิดแน่นอน โอเคครับเป็น AwakeNinG ครับได้แชมป์ไปในวันจันทร์นี้นะครับจะอย่างสวยงาม